Ja, nu kör du intervaller här. Intervaller. Ja. Ja. Mm. Bra.
Det är jobbigt.
Ja, det, det är ju meningen.
Men den ger bra resultat.
Ja, exakt, exakt.
สวัสดีจ้า วันนี้ป้าพนุชก็มาเดินออกกำลังกายอีกแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋า เดินทุกวันนะคะ ตอนนี้เดินทุกวันเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเข้าป่าเห็ดไม่ได้แล้ว ตอนนี้เห็ดไม่มีแล้วนะจ๊ะ เห็ดหมดแล้วจ้ะทุกคนจ๋า <laughs> ป้า ป้าทำคลิปเห็ดเมื่อก่อนพี่ก็ป้าก็ทำแต่คลิปเห็ดคลิปเห็ดเนาะอืม เดี๋ยวนี้เห็ดไม่มีป้าก็ต้องเดินนะคะทุกคน พอป้าเดินป้าก็ต้องทำคลิปเดินออกกำลังกาย ทั้งเดินทั้งวิ่งนะคะ ทำคลิปเสร็จป้าก็ต้องวิ่งนะคะทุกคน อืม นู่นนางนางไปเล่นชิงช้านะคะทุกคนจ๋านู่นดูนางดูนางทำเป็นเด็กเลย <laughs> เอ้ย เฮ้ย เว้นตาเว้นตา นี่ก็เป็น อันนี้ตรงนี้ก็ เป็นทะเลนะคะ ทะเลที่ใหม่นะคะทุกคนไม่ใช่ที่เดิมนะคะ อ่า อืม อากาศเย็นมาก นี่ เป็นทะเล เป็นทะเลแล้วก็เป็นเกาะกลางเนาะเหมือนกับ ที่เขาไปเที่ยวทางที่ประเทศไทยเนาะแต่เป็นเกาะเกาะสมุยเกาะพีพีเกาะไอแลนด์อะไรประมาณนั้นนะ <laughs> นี่คือเกาะสวีเดน อืม ป้าก็เดินต่อนะจ๊ะทุกคนจ้า
Ja, åka.
Ja, varsågod.
För barn.
เย้ ดูนะคะ นางก็จะเล่นยิงช้า ของเด็กน้อยอ่ะ คือว่านางไม่ใช่เด็กแล้วนะคะทุกคน <laughs> เฮ้ย นี่ เฮ้ย
Hej.
เยี่ยมมากนะคะ ปีที่แล้วป้าหนูก็มานั่งแบบนี้ <laughs> แต่มันแต่มันจะไม่เปียกแบบนี้นะคะทุกคน อันนี้เปียก ป้าหนูไม่กล้าเล่น <laughs> กลัวลื่นน่ะ
Det retar ju.
ตรงนี้จะเป็นระหว่างของเด็กน้อยเล่นนะจ๊ะ ทุกคนจ๋า
Ja, det är ju så.
นี่ ที่เล่นของเด็กนะ ของคนโตก็เดินเนาะอ่า เดินต่อ <laughs> วิวเยอะนะคะทุกคน ถ้ามาเดินตรงนี้วิว วิวจะเยอะมาก ตอนสมัยที่ป้านุชเรียนน่ะป้านุชก็มาจะมาเดินก็เรียกว่าอะไรนะ พัฒนา พัฒนาจรใช่ไหม อ่า แล้วป้าก็ มาศึกษาที่นี่ แล้วก็ต้นไม้นี่คือชื่ออะไร อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย นู่นนี่นั่นหลายอย่าง ตอนที่ป้านุชมาเรียนเนาะเกือบสองปีป้านุชก็ไม่จบเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเรียนจบก็ตกประมาณสามปี สองปีนี่แหละ เกือบสองปีป้าไม่จบนะ อืม ป้าโดดโรงเรียนเนาะ เออ โดดโรงเรียนกลับบ้านไง ยังไงป้าพนุชก็ขอฝากกด subscribe กดไลค์ กด sub กดติดตามให้ป้านุชด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋า เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้านุชเนาะ อ่า ขอให้พี่น้องชาวประเทศไทย ปลอดภัยจากน้ำท่วมหรือโควิดนะคะ ทุกคนจ๋า ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีจ้า